ต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาดูจากเมื่อวานที่เราเรียนจำนวนนับหนึ่งและจำนวนนับสิบนะคะ แต่วันนี้นะคะจะเป็นจำนวนนับทีละสองมาดูว่าเป็นอย่างไรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ นักเรียนสามารถนับและบอกจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยโดยนับทีละสองนะคะ นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ เรามาดูกันต่อนะคะ นี่คือการทวนนะคะตั้งแต่เมื่อวาน ถ้านับทีละหนึ่งก็คือนับหนึ่งนับสองนับสามนับไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าทีละสิบก็คือสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นี่คือทีละสิบ เหมือนที่เรานับแท่งไม้กันเมื่อวานนะคะ แต่เรามีวิธีนับอย่างอื่น อย่างเช่นการนับทีละสองนะคะ สังเกตจากภาพนะคะ มีเหรียญหนึ่งบาทเยอะแยะมากมายเลยบนโต๊ะครู แต่ครูจะนับทีละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ช้าไปนะคะ ครูนับแบบนี้เลย สอง สองเหรียญ สี่ นี่คือการนับทีละสองไปเรื่อยๆนะคะ นับทีละสองไปเรื่อยๆนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ ให้ง่ายกว่านั้น เราจับเหรียญบาทนะคะ สองเหรียญมาซ้อนกันนี่นะมาซ้อนกัน นักเรียนเห็นภาพทางขวามือมาซ้อนกัน ก็จะนับทีละสองเหมือนกัน สองนะคะ สี่นะคะ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ แสดงว่าเหรียญที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดมี สามสิบ เหรียญนับง่ายขึ้นไหมคะ ดีกว่านับทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เหมือนเราย่นเวลานะคะ อ้าว มาดูภาพ เห็นภาพชัดเจน เห็นไหมคะ จำนวนเหรียญหนึ่งบาท จำนวนสองเหรียญนะคะ ซ้อนกันอยู่ นับสอง อันนี้ค่ะ อะไรคะ สอง เห็นไหมคะ สี่ สอง สี่ หก นะคะ เยอะขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะจำนวนสองเหรียญก็ซ้อนกันหลายภาพ นะคะ อย่างอันนี้เลย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ นะคะ ง่ายมาก มันก็คือเอาสองบวก สองบวกสองนะคะ ถ้านักเรียนจะเห็นนะคะ บวกสอง บวกสอง บวกสองไปเรื่อยๆนะคะ จนเท่ากับจำนวนรูปภาพที่กำหนด เห็นไหมคะ เมื่อกี้เรานับแล้ว มีเบี้ยอยู่เท่าไหร่คะ สามสิบอันนะคะ อ่า เรามาดูกันที่ว่าบนโต๊ะครูมีแก้วน้ำทั้งหมดกี่ใบ อ่า นักเรียนก็ลองนับ จับคู่สองนะคะ จับคู่สอง อ่ะ สอง สี่ นะคะ แก้วน้ำข้างล่างด้วย หก แปด สิบ สิบสอง ดูซิว่าครบหรือเปล่านะ อ่า แต่อันนี้ทำไมคะ นักเรียนลองมองที่ครบไหม นะคะ ครบไหม สอง สี่ หก แปด สิบ อันนี้มันซ้อนอยู่นะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง แต่มันมีแถมมาหนึ่งใช่ไหมคะ มีแถมมาหนึ่งแสดงว่า นะคะ มีสิบสามใบ นะ เราต้องจับคู่ก่อน นับสอง นะ อ่ะ บนโต๊ะครูมีขวดน้ำทั้งหมดกี่ขวด นะคะ ภาพที่เห็นมีอยู่ขวดเดียว แต่เรามาดูนี่นะคะ จากภาพที่กำหนดให้มีรูปดาวทั้งหมดกี่ดวง ให้นักเรียนนับสองนะคะ วงไปเลย สอง นะคะ จะวง สี่ หก แปด นะคะ สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ดาวจากภาพนี้มี ยี่สิบ ดวงนะคะ เรานับทีละสองนะคะ อ่า อันนี้เขาวงสวยนะ นักเรียนจับคู่ถูกจะจับลักษณะไหนครูไม่ได้ว่าเลยนะคะ แต่ให้นับรูปดาวทีละสองนะคะ อ่ะ มาดูหนังสือนะคะ หนังสือมีทั้งหมดกี่เล่ม ก็นับเหมือนกันนับทีละสองนะคะ สองนะคะ สี่ หกนะคะ แปด สิบ สิบสองนะ สิบสี่ และอันนี้เหลืออยู่เล่มหนึ่ง เมื่อกี้สิบสี่แล้ว เพราะนั้นจำนวนนับอีกหนึ่ง ก็รวมอีกหนึ่ง เท่ากับหนังสือกองนี้ทั้งหมดมีสิบห้านะคะ สิบห้าเล่มนะอ่าเห็นไหมคะ เห็นไหม ถ้าเรียนนับอย่างนี้ก็ถูกนะคะ นับทีละสองอ่า ทีนี้อะไรคะเนี่ย ไข่นะคะ นักเรียนลองนับดูสิคะว่าถูกต้องไหมนะคะ นับเลย เป็นคู่อยู่แล้วหนึ่ง นี่คู่หนึ่งก็คือสอง สี่ หก แปด สิบ นะคะ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก ใช่หรือเปล่านะคะ ใช่หรือเปล่า อ่า มาดูเห็นไหมคะ นับไข่ได้ทั้งหมด สามสิบหก ฟอง อ่า ถ้าเรียนนับได้ เก่งมากเลยนะคะ หรืออ่ะถ้าบอกว่า โอ๊ย นับทีละสองเนี่ย มันนานจังเลยครับ เออ เรานับทีละสิบไปเลย ทำไมคะ นี่จากภาพ เห็นไหมคะ สิบ อ่ะ ยี่สิบ เห็นไหมคะ สามสิบ และเราค่อยมานับทีละสองก็ได้นะคะ ก็จะเป็น สามสิบสอง สามสิบหก เท่ากันนะคะ เอาจำนวนนับสิบมารวมได้นะคะ จำนวนนับสิบมารวมได้ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไป เขาบอกว่าข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ให้ วงรอบภาพแสดงการนับทีละสองและเขียนตัวเลขแสดงจำนวน นะคะ ให้เขียนตัวเลขเป็นเลข อาราบิก นะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกหรือเลขไทยก็ได้นะคะ บางคนบอกว่าอยากเขียนเลขฮินดูอาราบิกอ่ะคุณครูไม่ว่า เพียงแต่ว่านักเรียนตอบมาให้ถูกต้อง บางคนอยากเขียนเลขไทยก็ได้ค่ะ นะคะ ตอบมาให้ถูกต้องอ่ะเรามาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เป็นรูปตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตา นับทีละสอง นักเรียนต้องนับทีละสองและวง นะคะ สอง ไม่ใช่อย่าเพิ่งไปบวกนะคะ สองก็สี่ หก ให้นับทีละสองนี้ แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก และ สิบแปด นะคะ นับทีละสองอย่างนี้ แล้วก็ตอบว่าแก้วเนี่ยมีตุ๊กตาทั้งหมดเท่าไหร่คะ สิบอะไรเอ่ย สิบแปดตัว แค่นี้เอง ถ้านักเรียนตอบมานะคะ ก็ถูก ต้องนะคะ ถูกต้องนะคะ ผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ นักเรียนอย่านับหนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ให้เขาบอกว่าให้นับทีละสอง ก็นับทีละสองนะคะ อ่า ไม่ใช่นับทีละหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนั้นจำนวนนับหนึ่ง แต่ตอนนี้เรา นับทีละสองแล้วนะคะ นับทีละสองแล้วนะคะ ดูโจทย์ให้ดีนะคะ อันนี้นักเรียนทำเองนะคะ ต่อไปนักเรียนทำเองนะ ง่ายๆนะคะ ลองดู นะ ต่อไป อ่า เขาบอกว่า ข้อที่สอง วงรอบภาพแสดงการนับทีละสองหรือทีละสิบและเขียนตัวเลขแสดงจำนวน แสดงว่านักเรียนสามารถนับทีละสองก็ได้ หรือทีละสิบก็ได้ นะคะ สามารถตอบได้สองอย่างหรือนับได้สองอย่างนะคะ อ่า เรามาลองดูนะคะ โอ้ขนมมากมายเลย ถ้าหนูนับทีละสิบเป็นยังไงคะ ก็นับสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สิบแล้วทำไมคะ วง ก็วงนะคะ นี่คือนับทีละสิบนะคะ ต่อไป เอ๊ะ มันไม่ถึงสิบ เราก็ทำไมคะ นับทีละสอง สอง สี่ หก เพราะนั้นมีขนมทองหยิบนะคะ เรานับทีละสิบก่อน สิบ อันนี้ได้ พอนับทีละสองแล้วเราได้หก เพราะฉะนั้น สิบกับหกหน่วยก็คือสิบ หก นั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถนับได้สองแบบ แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าหนูนับทีละสองหมดเลยได้ไหม ได้ เพราะเขาบอกว่าให้นับทีละสองหรือทีละสิบ เพราะนั้นสามารถนับได้ทั้งสองอย่างนะคะ นักเรียนสามารถที่จะวงมาทีละสองอย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้ ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดนะคะ นับมาให้ถูกต้องนะคะ ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะมาดูข้อที่สอง มีขนมนะคะ ขนมเยอะเลยนะ ทองหยอดนะคะ มีหลายถ้วย เพราะนั้นนักเรียนสามารถนับทีละสองก็ได้ หรือทีละสิบก็ได้อะมาดูถ้านับทีละสองเป็นยังไง ก็นับสอง สี่ นักเรียนก็วงนะคะ นักเรียนก็วงไปนะคะ ทีละสอง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ นี่คือนับทีละสองคือยี่สิบสี่ แต่มันมีอะไรคะจำนวนนับเหลืออีกหนึ่ง หนึ่งนะหรือหนึ่งหน่วย เพราะนั้นนับทีละสองได้ยี่สิบสี่ กับอีกหนึ่งหน่วยเป็นยี่สิบห้า ก็นำมารวมกันนะคะ ก็จะได้ยี่สิบห้า มีขนมทองหยอดยี่สิบห้าชิ้นนะคะ หรือนักเรียนจะวงไปทีเดียวจำนวนนับสิบก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ตามโจทย์นะที่กำหนดให้ อ่า ข้อที่เหลือนะคะ นักเรียนลองลงมือทำนะคะ ถ้ามีปัญหาสงสัยนะคะ สอบถามคุณครูนะคะ ผู้ปกครองนะคะ ช่วยนักเรียนดูนะคะว่านักเรียนนับถูกต้องไหมจำนวนนับทีละสองเนี่ยนักเรียนนับได้ถูกไหมนะคะ ไม่ใช่วงมาทีละหนึ่งอย่างนี้ถ้าเท่ากับจำนวนนับหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนับทีละสองให้ได้ และก็ตอบคำถามครูมาให้ได้ว่า จำนวนนับทั้งหมดแล้วเนี่ย มีทั้งหมดเท่าไหร่ นะคะ จะเขียนเลขไทยก็ได้ ฮินดูอาราบิกก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ นับมาให้ถูก วงมาให้ถูกนะคะ อ่า นี่คือคณิตของวันนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ดู ดี แอล ที วี นะคะ ก็ มาดูแบบฝึกหัดที่ครูสอนย้อนหลังนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะ ผู้ปกครองอย่าลืมนะคะ ส่งการบ้าน นะ ของนักเรียนให้ครูดูนะคะ ถ่ายรูปส่งนะคะ แล้วก็ช่วยกำกับดูแลติดตามนะคะ และเปิดเทอมนะคะ เราจะได้มาตรวจงานตรวจการบ้านนะคะ พร้อมกันนะคะ วันนี้คณิตศาสตร์นะคะ คุณครูก็ทบทวน นะคะ แล้วก็มาแนะนำแบบฝึกหัดนะเพื่อช่วยให้นักเรียนนะคะ เข้าใจยิ่งขึ้น นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ